สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมกล้วยน้ำว้าฟูครับ เป็นเมนูขนมไทยที่เราประยุกต์มาจากขนมถ้วยฟูนะครับ โดยเราจะนำเนื้อกล้วยน้ำว้าเนี่ยขยำใส่เข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะได้ประโยชน์จากกล้วยน้ำว้าได้ความหอม แล้วก็ได้ความนุ่มหนึบจากกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับทำให้ขนมถ้วยฟูของเราเนี่ยมีรสชาติความอร่อยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยทำทานทำขายหรือจะทำไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ หรือจะทำไปทำบุญในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ ก็เป็นอีกขนมหนึ่งที่ทำไม่ยากแล้วก็ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ รับรองว่าใครดูจนจบเนี่ยสามารถทำทานได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งเค้ก 200 กรัมน้ำตาลทราย 160 กรัม กะทิ 250 มิลลิลิตร กล้วยน้ำว้าสุกงอมเราใช้กล้วยที่เป็นสีเหลืองทั้งลูกแบบนี้นะครับ ประมาณ 3 ลูกครับ ต่อไปเป็นเกลือเศษ1/4ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็ยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์กระทงกระดาษรูปทิวลิปนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำกล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือกแล้วก็ใส่ลงในอ่างผสมครับ เราเลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่มันสุกงอมเป็นสีเหลืองทั้งลูกแบบนี้เลยนะครับ เวลาเรานำมาทำขนมเนี่ยมันก็จะหอมแล้วก็หวานด้วยนะครับ อย่างแรกเราก็นำมาปอกเปลือกก่อนนะครับ แล้วก็เอาเยื่อที่มันติดมากับเปลือกเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้มือขยำกล้วยให้ละเอียดเลยครับ นี่นะครับ ขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งเค้กลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ผงฟู แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กะทิลงไปครับ ตัวกะทิเนี่ยเราจะแบ่งใส่ทีละน้อยนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ขยำไปเรื่อยๆครับ เราจะขยำแล้วก็ทยอยใส่กะทิไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ พอแป้งทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แป้งเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะปิดฝาแล้วก็พักทิ้งไว้ให้ยีสต์ทำงานประมาณ1ชั่วโมงครับ ระหว่างรอเราก็จะมาเตรียมซึ้งสำหรับนึ่งขนมกันนะครับ daddy จะใช้ถ้วยอลูมิเนียมเล็กๆมารองกระทงกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเวลาเราใส่ขนมลงไปเนี่ยตัวกระทงจะได้ไม่บานออกนะครับแล้วก็จะได้ไม่โดนไอน้ำโดยตรงด้วยนะครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับตัวแป้งก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเราก็จะใช้ไม้พายเนี่ยคนแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขนมใส่ในกระทงได้เลยครับ daddy จะตักใส่ลงไปประมาณ3กระบวยเล็กๆนะครับถ้าเพื่อนๆใช้พิมพ์ชนิดอื่นเพื่อนๆก็กะให้มีพื้นที่เหลือด้านบนไว้ประมาณ1ส่วนนะครับเผื่อเวลาเราไปนึ่งเนี่ยตัวแป้งมันจะฟูขึ้นมาเยอะเลยนะครับตัวแป้งจะได้ไม่ล้นออกจากพิมพ์ครับ เราก็ตักใส่ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ ใน1สูตรของเราวันนี้จะได้ขนมทั้งหมดประมาณ10ชิ้นครับ พอเราใส่ขนมจนครบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราเปิดไฟแรงตั้งน้ำในซึ้งให้เดือดนะครับใส่ใบเตยลงไปด้วยไอน้ำของเราจะได้มีความหอมนะครับจากนั้นเรานึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลานึ่งทั้งหมดประมาณ20นาทีครับพอครบ20นาทีขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำขนมออกจากพิมพ์มาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับเพื่อไม่ให้ก้นขนมเนี่ยมันแฉะนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมกล้วยน้ำว้าฟูครับเป็นเมนูขนมไทยที่ประยุกต์มาจากขนมถ้วยฟูนะครับทำให้มันมีความหอมของกล้วยมากขึ้นมีความอร่อยมากขึ้นนะครับเพื่อนๆสามารถทำเป็นขนมฟักทองฟูขนมมันม่วงฟูก็ได้นะครับ daddy ก็เคยทำมาแล้วในคลิปก่อนๆนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของขนมกล้วยน้ำว้าฟูบ้างนะครับได้ความอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับแถมมีความหอมของกล้วยแล้วก็มีความนุ่มหนึบของเนื้อกล้วยเข้าไปด้วยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าทำมากๆเลยนะครับเพื่อนๆจะทำทานทำขายทำไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือจะไปทำบุญในงานเทศกาลสำคัญต่างๆก็ได้นะครับรับรองว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ